สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทนายอนันตชัยแฉสภาพสมาคมของศรีสุวรรณช็อกเป็นแค่ห้องแถวเก่าๆหลังจากนายอนันตชัย ไชยเดชทนายความเข้ายื่นเอกสารร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทยถึงนายธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองเพื่อเพิกถอนสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาอุปนายกและเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกจากทะเบียนสมาคมตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 65 นายอนันตชัย ไชยเดชทนายความโพสต์ข้อความใน Facebook ว่านี่หรือคือสำนักงานแห่งใหญ่ #สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโดยเจ้าตัวได้เผยให้เห็นภาพของสถานที่ที่คาดว่าเป็นที่ตั้งของสำนักงานสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาโดยได้ระบุต่อว่าหลังจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมอบหมายและมอบอำนาจให้ตรวจสอบและยื่นหนังสือร้องเรียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาเพื่อให้อธิบดีกรมการปกครองเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกจากทะเบียนสมาคมเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาผมอยากทราบจริงๆว่าสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตั้งอยู่ที่ไหนน่าเชื่อถือหรือไม่พบว่าที่ตั้งของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาคือบ้านเลขที่ 15 ซอยปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นจึงอยากให้ประชาชนช่วยพิจารณาดูว่าหรูหราน่าเชื่อถือหรือไม่เห็นใช้เป็นสำนักงานแห่งใหญ่ร้องเรียนเยอะแยะมากมายแต่ที่แน่ๆดร.ธิติมาบุญประเสริฐที่ถูกแอบอ้างว่าเป็นกรรมการและเหรัญญิกของสมาคมมีหนังสือถึงผมและท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ว่าไม่เคยทราบเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมาคมไม่เคยมีการจัดประชุมไม่เคยทำบัญชีงบดุลเลยผมอยากให้นายศรีสุวรรณจรรยาช่วยตอบข้อสงสัยเหล่านี้ให้ประชาชนทราบหน่อยครับในเมื่อท่านไปร้องเรียนคนอื่นๆไว้มากมายเท่าที่ตรวจพบตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2565 จำนวน 352 เรื่องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโปร่งใสสะอาดหรือไม่ผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกท่านอยากรู้ช่วยตอบหน่อยอย่าเฉยผมและประชาชนจะรอฟังคำตอบจากนายศรีสุวรรณจรรยาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ